สวัสดีครับ วันนี้เราขอเชิญท่านร่วมฟังชุดนิยายธรรมะเรื่อง สทฺธา ปุริสส อาโลโก ศรัทธาเป็นแสงสว่างของบุรุษ ธรรมะบทนี้จะพาเราไปค้นหาว่าศรัทธาไม่ใช่เพียงความเชื่อ แต่คือแรงแห่งการเปลี่ยนแปลง คือแสงที่ฉายทางให้จิตใจพ้นทุกข์ในยามมืดมน ขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังด้วยใจสงบ เรื่องราวทั้งห้าตอนต่อไปนี้จะส่องทางให้หัวใจของเราค่อยๆพ้นเงาแห่งความกลัวและสงสัย ตอนที่หนึ่ง เด็กชายกับแสงเทียน ค่ำคืนหนึ่งในฤดูหนาว บนหมู่บ้านดอยที่ห่างไกลจากเมืองไฟฟ้า บ้านหลังเล็กมุงจากเก่าๆ สว่างเพียงแสงเทียนเล่มเดียว เด็กชายวัยเก้าขวบชื่อกล้า นั่งพับเพียบอยู่ข้างเตาไฟ จ้องมองเปลวเทียนที่ไหวระริก ตรงข้ามเขาคือยายคำ ผู้สูงวัยผู้เลี้ยงเขามาตั้งแต่แบบเบาะ ยายคำ ไอ้กล้า เอ็งยังไม่หลับอีกระลูก กล้า ผมรอฟังนิทานก่อนครับยาย ผมชอบตอนจบที่ยายบอกว่า ความดีจะไม่สูญหาย ยายหัวเราะเบาๆ พลางลูบหัวหลานชาย ก่อนจะเล่านิทานเรื่องพระโพธิสัตว์ที่เสียสละตนเพื่อช่วยสัตว์ กล้าฟังเงียบๆด้วยตาเปล่งประกาย เหมือนเด็กทั่วไป แต่ก็มีบางอย่างที่ไม่ธรรมดาอยู่ในแววตานั้น กระทั่งเสียงฟ้าร้องดังขึ้น ไฟจากบ้านเล็กๆในหมู่บ้านดับลงไปหมด เสียงเด็กๆร้องไห้จากหลายบ้านดังขึ้น ท่ามกลางความมืดและเสียงลมหนาวที่กระโชกแรง แต่บ้านของกล้ายังมีแสงเทียนเล่มเดียวส่องสว่างอยู่ตรงหน้าเขา กล้าคว้าเทียนเล่มนั้นลุกขึ้นอย่างตั้งใจ กล้า ยาย ผมจะเอาแสงไปให้บ้านข้างๆ เขาไม่มีไฟ เด็กน้อยน่าจะกลัว ยายคำรีบคว้าแขน กล้า เทียนเราก็มีเล่มเดียวนะลูก กล้า ไม่เป็นไรครับยาย ผมเชื่อว่าแสงยิ่งแบ่งยิ่งสว่าง เด็กชายวิ่งออกไปในความมืด ท่ามกลางลมฝน เทียนเล่มเล็กโบไหว แต่กลับไม่ดับ เขาวิ่งจากบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่ง จุดเทียนจากของตนให้บ้านโน้นบ้านนี้ แม้มือจะสั่น ร่างกายจะเปียก แต่ดวงใจของเขากลับอบอุ่น แต่แล้วเมื่อเขาวิ่งกลับมาบ้านของตน เทียนในมือลูกเล็กๆ ก็ดับลง เหลือเพียงควันบางๆ ลอยขึ้นท่ามกลางความมืด กล้าเงยหน้ามองบ้านที่มืดสนิทของตัวเองแล้วถอนหายใจ ยายคงกลัว เขาคิด เขาเปิดประตูเข้าไป ความมืดยังคลุมบ้านอยู่ แต่กลับไม่มีเสียงใดจากยาย กล้า ยาย ยายครับ ผมกลับมาแล้ว เขาวิ่งเข้าไปเขย่าตัวหญิงชรา ร่างนั้นเย็นเฉื่อย ยายคำสิ้นลมหายใจไปแล้ว ในมือของยายยังกำลูกประคำเก่าๆไว้แน่น และมุมปากของท่านยังคงมีรอยยิ้มที่สงบ กล้านิ่งอึ้ง น้ำตาเริ่มรินช้าๆ เขาเข้าใจในวินาทีนั้นว่าความสว่างที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในเปลวเทียน แต่คือสิ่งที่ยายมอบไว้กับเขาแล้ว คือศรัทธาในความดี คือความกล้าหาญที่จะให้ แม้เราจะมีเพียงเล็กน้อย เด็กชายกล้าก้มลงกราบยาย เทียนอาจดับ แต่แสงศรัทธาในใจเขากลับสว่างใสยิ่งกว่าเดิม เทียนหนึ่งเล่มให้แสงเพียงชั่วคราว แต่ศรัทธาหนึ่งดวงส่องใจไปตลอดชีวิต หากเราศรัทธาในความดีจริง แม้วันที่สูญเสีย เราก็ยังเป็นผู้ให้แสงแก่ผู้อื่นได้
ตอนที่สอง นักโทษกับแสงจากพระ เรือนจำกลางจังหวัดในเช้าวันหนึ่ง นักโทษชายชื่อวิทิต วัย สามสิบเจ็ด ปี นั่งก้มหน้าเงียบอยู่ในห้องสวดมนต์ของแดนสงบ เขาเคยเป็นอาชญากรฉาวโฉ่ในคดีอุกฉกรรจ์ฆ่าชิงทรัพย์กลางเมืองในอดีต ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ไม่มีญาติมาเยี่ยม ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะกลับใจ กระทั่งวันหนึ่ง พระสงฆ์รูปหนึ่งเดินทางมาเยี่ยมนักโทษตามกิจสงเคราะห์ของวัดใกล้เรือนจำ พระรูปนั้นดูธรรมดา ร่างผอมสูง มีเพียงย่ามเก่าๆ แต่ดวงตาท่านกลับสงบ เยือกเย็น จนแม้แต่นักโทษขาโหดก็อดหลบสายตาไม่ได้ พระสงฆ์ยิ้มอ่อน โยม ฉันเอาหนังสือธรรมะเล่มหนึ่งมาให้ ลองอ่านดูไหม วิทิตเย้ย หลวงพ่อรู้ไหมว่าผมฆ่าคน พระ รู้ แต่พระพุทธองค์เคยเทศนาให้องคุลีมาน ผู้ฆ่าคนถึงพันยังกลับใจได้ โยมจะไม่ได้หรือ วิทิตอึ้ง พระวางหนังสือไว้เบื้องหน้า แล้วลุกขึ้นเดินจากไปอย่างสงบ คืนนั้น วิทิตเปิดหนังสือเล่มนั้นอ่านเล่นๆด้วยความเบื่อ แต่เขากลับสะดุดกับประโยคหนึ่ง ไม่มีใครหนีพ้นกรรม แต่ทุกคนมีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่ด้วยศรัทธา เขาหยุดอ่าน เสียงหัวใจเขาเงียบไปครู่หนึ่ง เหมือนคำนี้สั่นอะไรบางอย่างในใจ เขาเริ่มอ่านต่อ หน้าแล้วหน้าเล่า จากหนึ่งหน้าเป็นสองวัน จากสองวันกลายเป็นหลายสัปดาห์ เขาเริ่มสวดมนต์ เริ่มนั่งสมาธิ เริ่มขอโทษในใจต่อคนที่เขาทำร้าย แม้จะสายเกินไป เจ้าหน้าที่หลายคนเริ่มสังเกตว่าชายที่เคยมีแววตาเกรี้ยวกราด กลับนั่งสงบ น้อมรับทุกอย่างโดยไม่โวยวายแม้แต่น้อย เวลาผ่านไปหกปี วิทิตพ้นโทษก่อนกำหนด ด้วยพฤติกรรมดีและความเปลี่ยนแปลงที่เด่นชัด วันปล่อยตัวไม่มีใครมารอรับ ไม่มีบ้านจะกลับ แต่เขาเดินตรงไปยังวัดที่พระรูปนั้นจำพรรษาอยู่ วิทิตก้มกราบ ผมอยากขออนุญาตบวชครับหลวงพ่อ ไม่ใช่เพื่อล้างบาป แต่เพื่อส่องทางให้ตนเองและคนที่ยังมืดมน พระยิ้มก่อนตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พระ โยมเคยอยู่ในความมืดจึงรู้ค่าของแสง ถ้าศรัทธานั้นจริงก็จงเป็นแสงให้ผู้อื่นเถิด เสียงระฆังดังเบาๆ เสียงพระสวดทำนองสรพัญญะคลอ คนที่เคยผิดไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับความมืดไปตลอดชีวิต หากมีศรัทธาแท้ แม้ก้าวแรกจะมืดมน แต่ก็สามารถเดินไปสู่แสงสว่างได้เสมอ จงอย่าดูแคลนหัวใจของผู้กลับใจ เพราะบางครั้งแสงที่สว่างที่สุดอาจมาจากใจที่เคยมืดที่สุด ตอนที่สาม แม่ค้ากับตาชั่งใจ เช้าตรู่ในตลาดเล็กๆของเมืองเหนือ แม่ค้าคนหนึ่งชื่อนิ่ม หญิงวัยห้าสิบ เธอมีร้านขายผักเล็กๆอยู่มุมตลาด นิ่มมีชื่อเสียงว่าใจดีเกินเหตุ ขายของไม่โกงราคา ไม่ตะคอกลูกค้า และไม่เคยขาดคำว่าขอบคุณกับลูกค้าทุกคน แม้จะซื้อแค่ต้นหอมกำเดียว แม่ค้าแผงข้างๆ มักหัวเราะเยาะเธอ แม่ค้ามะนาว นิ่มเอ้ย อยู่ตลาดต้องเอาตัวรอด ไม่ใช่แจกบุญแบบนักบุญนะ แม่ค้าปลาร้า ดีแต่ขายถูก ยังไงก็จนเหมือนเดิม เชื่อเหอะ แต่นิ่มเพียงยิ้มแล้วตอบกลับเบาๆ นิ่ม กำไรที่ใจมันสุข บางทีมันมากกว่ากำไรจากเงิน วันหนึ่ง เด็กชายสวมเสื้อเก่าเดินเข้ามาในร้านของนิ่ม มือถือเหรียญสองสามบาท เขาขอซื้อผักบุ้งเพื่อไปต้มให้แม่ที่ป่วย นิ่มมองเด็กคนนั้นแล้ววางผักบุ้งสดใส่ถุงให้เต็ม ก่อนพูดว่าไม่ต้องจ่ายหรอกลูก เอาไปดูแลแม่ให้ดีนะ เด็กชายก้มกราบเธอทั้งน้ำตาแล้ววิ่งจากไป หลังวันนั้นเธอไม่เคยเห็นเด็กคนนั้นอีกเลย เวลาผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปี ร้านนิ่มยังคงเล็กเท่าเดิม แต่ใจเธอกลับยิ่งใหญ่กว่าเดิม เธอศรัทธาในความดีโดยไม่คาดหวังผล จนกระทั่งวันหนึ่ง ชายคนหนึ่งในชุดสูทภูมิฐานเดินเข้ามาหาเธอที่แผงผัก ชายหนุ่ม ยิ้ม ขอซื้อผักบุ้งเหมือนเมื่อก่อนครับ นิ่มหรี่ตาก่อนจะอุทานเบาๆ ใช่ เจ้าหนูคนนั้นเหรอ ชายหนุ่มค่อยๆยกมือไหว้แล้วพูดเสียงเครือ ชายหนุ่ม แม่ผมรอดวันนั้นเพราะน้ำซุปผักบุ้งของป้าครับ วันนั้นผมจำได้ว่าป้าคือแสงแรกของชีวิตผม จากนั้นเขาหยิบเอกสารบางอย่างออกมายื่นให้เธอ ชายหนุ่ม ยิ้ม นี่คือสัญญาซื้อที่แปลงใหญ่ ผมอยากให้ป้าเปิดร้านผักฟรี ผมเป็นเจ้าของห้างใหญ่ ผมจะสนับสนุนคนที่ไม่เคยหยุดเชื่อในความดี นิ่มน้ำตาไหล เธอไม่เคยคาดหวังว่าศรัทธาที่เธอยึดถือมาจะเปลี่ยนชีวิต แต่สิ่งที่ได้รับวันนี้มันคือรางวัลของใจที่ไม่เคยทอดทิ้งความดี แม้จะเหนื่อยเพียงใด ข้อคิดธรรมะ ความดีไม่ใช่สิ่งที่เห็นผลเร็วเหมือนบะหมี่สำเร็จรูป แต่มันคือเมล็ดพันธุ์ที่ศรัทธาเป็นดิน และใจดีคือฝน วันหนึ่งเมื่อถึงเวลาเหมาะสม ต้นไม้นั้นจะผลิดอกงดงามในเวลาที่เราคาดไม่ถึง ศรัทธาในความดีไม่เคยสูญเปล่า ถ้าใจเรายังมั่นคงอยู่เสมอ ตอนที่ สี่ ชายตาบอดกับทางธรรม ที่ปลายหมู่บ้านกลางหุบเขา มีชายชราคนหนึ่งชื่อลุงมั่น เขาอาศัยอยู่ลำพังในบ้านไม้หลังเล็กริมลำธาร เขาตาบอดสนิทตั้งแต่ยังหนุ่ม จากอุบัติเหตุฟ้าผ่าในไร่ แต่เรื่องที่น่าแปลกคือ ลุงมั่นกลับไม่เคยเศร้าหรือบ่นเรื่องโชคชะตาเลยแม้แต่วันเดียว ทุกเช้า เขาจะนั่งหน้าบ้าน เปิดวิทยุทรานซิสเตอร์เก่าๆ เพื่อฟังเสียงพระสวดจากวัดป่า นิ้วมือคลำลูกประคำช้าๆ พร้อมพึมพำบทแผ่เมตตา ใครผ่านไปผ่านมา ต่างมักหยุดนั่งใกล้ๆ เหมือนถูกดึงดูดด้วยพลังบางอย่างจากเขา เด็กชายคนหนึ่งชื่อติ่น มักจะมานั่งข้างลุงมั่นหลังเลิกเรียน ติ่นเป็นเด็กหัวร้อน มีปัญหาทะเลาะวิวาทประจำ ถูกตราว่าเป็นเด็กเกเร แต่ไม่มีใครรู้ว่าในใจเขาเต็มไปด้วยความเจ็บ เขาเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และไม่มีใครสอนเขาว่าจะอยู่กับความเจ็บปวดอย่างไร แต่กับลุงมั่น เขานิ่งได้เสมอ ติ่น ลุง ทำไมลุงถึงไม่เคยบ่นว่าชีวิตลำบากเลย ลุงมั่นหัวเราะเบาๆ เพราะลุงไม่ได้ใช้ตาในการมองชีวิต แต่ใช้ใจฟังมันเต้นอยู่ทุกวัน ถ้าใจมันยังไม่มืดสนิท ชีวิตก็ยังมีทางเดินเสมอ เด็กชายฟังแล้วเงียบไป ประโยคสั้นๆนั้นเหมือนตะเกียงที่จุดในใจเขาอย่างประหลาด วันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ไฟไหม้ป่าลามเข้าหมู่บ้าน ไฟลุกลามเร็วเพราะลมแรง ชาวบ้านแตกตื่น วิ่งหนีเอาชีวิตรอด เสียงหวีดร้องดังทั่วหุบเขา หลายคนวิ่งหนีโดยทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ติ่นที่กำลังจะหนีออกจากหมู่บ้าน นึกถึงลุงมั่นขึ้นมาอย่างกระทันหัน ลุงอยู่คนเดียว มองไม่เห็น เขาต้องติดอยู่แน่ โดยไม่ลังเล เด็กชายวิ่งฝ่ากลุ่มคน วิ่งสวนทางเข้าหมู่บ้านที่เริ่มมืดดำด้วยควัน เขาบุกเข้าไปในบ้านลุงมั่น พบชายชรานั่งสงบอยู่กลางบ้าน เหมือนกับรู้ว่าติ่นจะมา ติ่นหอบหายใจ ลุง ลุกเร็ว ไฟไหม้ ลุงต้องไปกับผม ลุงมั่นยิ้มบางๆ ลุงรออยู่ ลุงรู้ว่าเอ็งจะกลับมา ติ่น แต่ลุงไม่รู้ทาง ลุงมั่น ตลกสิ ตอนนี้คนมองเห็นเขากลัวกันหมด แต่ลุงไม่เคยกลัว เพราะลุงเชื่อว่าแสงที่แท้จริงมันอยู่ที่ใจ เอ็งต่างหากที่มองเห็นทางทั้งๆที่ตาบอดจากความโกรธมานาน ติ่นนิ่งไป น้ำตาเริ่มไหล เขาพยุงลุงมั่นออกจากบ้าน พาหนีไปยังเขตปลอดภัย วันรุ่งขึ้น ไฟสงบ หมู่บ้านเสียหายเกินกว่าครึ่ง แต่ไม่มีใครเสียชีวิต ติ่นกับลุงมั่นนั่งอยู่ริมลำธารเหมือนเคย เพียงแต่ครั้งนี้เด็กชายไม่ได้แค่นั่งฟัง แต่เขาสวดมนต์ไปพร้อมกับลุงมั่น ชาวบ้านหลายคนเริ่มหันกลับมานั่งฟังเสียงสวดกับเขา เสียงสวดนั้นไม่ดังมาก แต่กลับสงบลึกเข้าใจ ไม่นานนัก ติ่นกลายเป็นเยาวชนต้นแบบของหมู่บ้าน ต่อมาเขาสอบติดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะพุทธศาสนาศึกษา และเมื่อเขาสำเร็จการศึกษาในอีกแปดปีให้หลัง เขากลับมาหาหลวงลุงมั่นในวันที่ลุงสิ้นใจสงบด้วยอายุ แปดสิบ ปี ติ่นเป็นคนจุดเทียนดวงแรกในงานศพของลุง ก่อนจะกล่าวคำไว้อาลัยว่า ผู้ให้แสงในชีวิตผมไม่เคยมีตา แต่กลับเห็นชีวิตของผมได้ชัดยิ่งกว่าใคร ข้อคิดธรรมะ แสงที่แท้ไม่ได้มาจากดวงตา แต่คือแสงแห่งศรัทธาในใจ แม้ไร้การมองเห็น แต่ถ้าใจไม่หลง ชีวิตก็ยังมีทางเดินเสมอ จงอย่าดูแคลนคนที่เงียบ เพราะในความเงียบนั้นอาจมีธรรมะที่เปลี่ยนทั้งชีวิตใครบางคน ตอนที่ห้า แสงสุดท้ายก่อนสิ้นลม มุก หญิงสาววัย สามสิบสอง ปี นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยในห้องปลอดเชื้อ เธอเป็นอดีตแอร์โฮสเตสสาว ผู้มีชีวิตเปล่งประกาย เป็นที่รักของเพื่อนฝูง กระทั่งวันหนึ่ง เธอได้รับวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย รักษาไม่ได้ เหลือเวลาเพียงไม่กี่เดือน จากวันที่เคยมีอนาคตสว่างไสว ชีวิตของมุกก็กลายเป็นหลุมดำ เธอเริ่มเกลียดตัวเอง เกลียดชีวิต เกลียดโลกที่ไม่ยุติธรรม และที่เธอเกลียดที่สุดคือคำว่าศรัทธา มุกเคยพูดกับหมอ ศรัทธา มันช่วยอะไรฉันได้ สวดมนต์ก็ไม่ทำให้มะเร็งหาย เธอไล่พระที่มาบิณฑบาต เธอปิดทีวีเมื่อเห็นรายการธรรมะ เธอหลบเลี่ยงทุกอย่างที่พูดถึงแสง เพราะในใจเธอเชื่อว่าไม่มีแสงไหนจะสว่างพอในความตาย แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไป เมื่อวันหนึ่งมีพระภิกษุรูปหนึ่งมาเยี่ยมเยียนผู้ป่วยในโรงพยาบาล ไม่ใช่เพื่อโปรดธรรม ไม่ได้สอน ไม่ได้เทศน์ ท่านเพียงแค่นั่ง เงียบเงียบ และยื่นสิ่งเล็กๆให้มุก มันคือกระดาษใบหนึ่งเขียนด้วยลายมือสั่นๆ ความตายไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่คือจุดเริ่มต้นของการปล่อยวางทุกสิ่งที่เรายึด ถ้ายังกลัว แปลว่ายังยึดอยู่ ถ้าศรัทธาคือยอมรับโดยไม่มีข้อแม้ มุกเงียบ ไม่มีคำพูด ประโยคนั้นไม่ได้บีบบังคับเธอให้เชื่อ แต่มันสะกิดบางอย่างในหัวใจที่ปิดตายมานาน คืนนั้นเป็นคืนแรกในรอบหลายเดือนที่เธอหลับตาโดยไม่มีน้ำตาไหล วันต่อมาเธอขอหนังสือธรรมะจากพยาบาล เริ่มสวดมนต์เบาๆก่อนนอน และหัดนั่งสมาธิ ทุกคนในวอร์ดประหลาดใจ เธอดูสงบลง น้ำเสียงอ่อนลง และที่สำคัญ เธอยิ้มได้อีกครั้ง สองสัปดาห์ก่อนเสียชีวิต มุกเขียนจดหมายไว้ฉบับหนึ่ง มอบให้หมอเปิดเมื่อเธอจากไป และเมื่อวันที่ไม่มีใครอยากให้มาถึง มุกหลับไปเงียบๆในคืนฝนพรำ รอยยิ้มยังค้างอยู่บนใบหน้า มือของเธอวางทับกันในท่าพนม ข้างกายมีเทียนเล่มเล็กๆวางไว้ ที่พยาบาลจุดให้เธอทุกคืนก่อนนอน เมื่อหมอเปิดจดหมายนั้น ทุกคนในห้องน้ำตาซึม หมอคะ ขอบคุณที่ไม่ยอมหมดหวังในตัวคนไร้ศรัทธา ตอนนี้มุกเชื่อแล้วว่า แสงไม่ได้อยู่ที่ปลายอุโมงค์แต่มันอยู่ในใจเรานี่เอง แสงที่แท้จริงคือศรัทธาที่ทำให้เรายอมรับความตายโดยไม่กลัวอีกต่อไป ถ้ามีคนเจ็บป่วยอีก ช่วยเล่าเรื่องของมุกให้เขาฟังด้วยนะคะ บอกเขาว่าแสงสุดท้ายไม่ใช่การดับ แต่มันคือการสว่างก่อนการปล่อยวาง ข้อคิดธรรมะ ชีวิตคนเราจะยาวหรือสั้นไม่สำคัญ สำคัญคือในวินาทีสุดท้ายเราได้เจอแสงหรือไม่ และถ้าแสงนั้นคือศรัทธาแท้ แม้เพียงชั่วลมหายใจสุดท้ายก็มีค่าเหนือกว่าทั้งชีวิตที่มืดบอด จงอย่ารอให้ใกล้ตายจึงค่อยค้นหาแสงนั้น เพราะศรัทธาคือแสงที่เราจุดเองได้ตั้งแต่วันนี้ เรื่องราวทั้งห้าตอนนี้คือบทเรียนแห่งศรัทธา แสงที่แท้จริงอาจไม่ใช่ดวงไฟหรือพระอาทิตย์ แต่คือศรัทธาในใจที่ส่องนำทางชีวิตเราไม่ให้หลงทางในความทุกข์ หากท่านผู้ฟังรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นของแสงนี้ เราขอเชิญกดติดตามช่องฟังธรรมบำบัดจิต เพื่อให้ธรรมะยังส่องใจเราในทุกวัน สวัสดีครับ